ดาวยิงจอมพลิ้วสายถึกที่เชลซีหมายปองนิโคลัส แจ็คสันสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ นี่ถือว่าเป็นดิวดำดินดิวแบบโอ้โหดิวลับเลยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวคราวกับดูซานวลาโฮวิชซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวอยู่เลยครับว่าวลาโฮวิชนั้นเชลซีพร้อมอยากได้ตัวนะครับ แล้วก็มีการคุยกันไปแล้วระหว่างวลาโฮวิชกับเชลซีค่าตัวราวสัก 80 ล้านยูโรและ Daily Mail เนี่ยก็มีการรายงานว่าเชลซีนั้นให้เลือก 5 นักเตะครับ ใครก็ได้ครับลองเลือกดูนะในดีลของดีลนี้เกี่ยวกับดีลของวลาโฮวิชนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายคนเลยครับแล้วก็มีข่าวคราวว่าจะปล่อยคายฮาแวร์ตให้กับทางฝั่งของอาร์เซนอลแต่ดีลนี้ครับนี่ถือว่าเป็นขาเข้าแล้วก็ใช้คำว่าดีลลับแต่เป็นของดีราคาถูกเป็นอย่างมากครับเริ่มจากการรายงานของนิซ่าคินเซล่าครับจาก Evening Standard สายเชลซีนั่นแหละเขาได้บอกว่าเชลซีเนี่ยยกระดับความสำคัญนะในการหากองหน้าคนใหม่ที่ต้องการเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมและคนคนนั้นคือนิโคลัสแจ็คสันศูนย์หน้าวัย 21 ปีทีมชาติเซเนกัลจากบียาร์เรอัลนะครับ เชลซีเนี่ยต้องการเสริมแนวรุกครับและซึ่งดีลนี้เนี่ยมาริโซ โปเชติโนกุนซือของเชลซีเนี่ยต้องการแจ็คสันคนนี้แล้วก็ต้องการให้มาล่าตะข่ายในซัมเมอร์นี้เลยนะครับผมแล้วก็เชลซีครับได้มีการพบเอเย่นของแจ็คสันไปแล้วครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีการพูดคุยถึงแบบความเป็นไปได้ในการเจรจาดีลนี้ที่จะให้แจ็คสันนั้นย้ายจากลาลิกาสเปนกับเบเรียลมาอยู่กับเชลซีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองนะครับผมซึ่งค่าตัวนะครับอยู่ราวๆเนี่ย30 ล้านปอนด์โดยประมาณครับจากการรายงานนะครับของนิซากินเซล่าซึ่งทางฝั่งของเชลซีเนี่ยมองแจ็คสันคนนี้เป็นตัวเลือกรองนะครับจากวิกเตอร์โอซิมเฮนของนาโปลีซึ่งค่าตัวนั้นมหาแสนแพงที่ 150 ล้านยูโรครับซึ่งเชลซีก็รู้ว่าโอซิมเฮนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าค่าตัวนั้นแพงแล้วก็แรงมากๆนะครับในดีลของลาสมุทฮอยลุนนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่ราคาสูงมากแต่ว่านักเตะนั้นอยากไปแมนยูมากกว่าและราคาเนี่ยก็ถือว่าสูงมากอยู่พอดีจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นครับดีลตอนนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เชลซีนั้นอยากปิดดีลกับนิโคลัสแจ็คสันศูนย์หน้าของบีเอาคนนี้ครับและนั่นของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็ออกมาคอนเฟิร์มตุ้มเลยนะครับผมว่าทางฝั่งของเชลซีเนี่ยต้องการปิดดีลนิโคลัสแจ็คสันคนนี้เข้าสู่ทีมจริงๆนะครับเพราะว่าก็มองว่าแจ็คสันเนี่ยแหละครับผมจะมาเสริมเติมเต็มความคมของทางฝั่งของเชลซีได้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้เดือดเดือดหนักๆกันไปเลยทีเดียวครับในดีลของนิโคลัสแจ็คสันนะครับผมซึ่งเขาบอกว่า ค่าฉีกสัญญาเนี่ยมีอยู่ที่ 35 ล้านยูโรซึ่งถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับเพราะนี่คือค่าฉีกสัญญาราคาเพียงแค่35 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับมี AC มิลานและ RB ไลซิกเนี่ยกำลังสนใจในตัวของแจ็คสันคนนี้ครับอยากได้ตัวไปร่วมทีมอยู่ที่นี่ครับ ผมจะพามาดูกันนะครับว่า นิโคลัสแจ็คสันคนนี้เนี่ยเก่งยังไงสถิติเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรด้วยนะครับผมเพราะว่าถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากครับเกี่ยวกับดีลนี้เพราะทางด้านของศูนย์หน้าอย่างโรเมลูลูกากูครับล่าสุดนะครับทางด้านของมาเตโอโมเลโตจากรีเลโวเนี่ยก็บอกว่าคูลิบารีและลูกากูเนี่ยจะไม่อยู่กับทีมแน่นอนแล้วทำให้ตอนนี้ครับเชลซีเนี่ยก็ต้องหามองกองหน้าใหม่แหละเพราะลูกากูเนี่ยจะไม่อยู่กับทีมเพราะฉะนั้นครับในดีลของ แจ็คสันเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆครับทีนี้มารู้จักกับนิโคลัสแจ็คสันศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัลคนนี้กันหน่อยละกันนะครับผมนิโคลัสแจ็คสันครับเกิดเมื่อ 20 มิถุนายนครับในปี 2001 ตอนนี้ก็ย่าง 22 ปีแล้วนะครับส่วนสูงดีครับ 188 เซนติเมตรนั่นเองครับเขาคนนี้ครับเริ่มเล่นกับคาซาสปอร์ตครับในลีกของเซเนกัลครับแล้วก็ย้ายมาที่เบริอัลครับในช่วงของซัมเมอร์ 2019 ครับในตอนนั้นแล้วก็ฝึกปรือฝีเท้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆนะครับผมจากนั้นมาครับก็ถูกปล่อยยืมตัวไปที่มิลันเดสนะครับผมในช่วงของซัมเมอร์ 2020 แล้วก็กลับมาที่เบริอัลครับแล้วก็ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ครับในช่วงของปีซัมเมอร์ 2022 นะครับผมและทางด้านของนิโคลัสแจ็คสันนั้นถือว่าผลงานดีครับอูไนเอเมรี่นั้นก็นำมาขัดเกลาแล้วก็ฝึกปรือฝีเท้าแล้วก็ผลงานนั้นโดดเด่นเป็นอย่างมากครับจากค่าตัวในตอนนั้นครับที่ประเมินไว้ที่1ล้านยูโรครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่าตัวถูกประเมินไว้ที่สูงขึ้นครับถึง30ล้านยูโรครับผลงานของแจ็คสันครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ38นัด13ประตูแล้วก็5แอสซิสต์ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะครับยิงได้ในลีกเนี่ย12ประตูกับอีก4แอสซิสต์นะครับถามว่าแจ็คสันเนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่มีสไตล์แบบไหนครับเป็นคนที่ไปกับบอลได้ดีมีเทคนิคที่ดีครับแล้วก็จบบอลทั้งซ้ายทั้งขวาลูกกลางอากาศก็เล่นได้ครับเป็นคนที่มีเทคนิคในการลากเลื้อยลงไปล้วงเก็บบอลได้ดีแล้วก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงถึกดุดันเป็นอย่างมากครับอาจจะแบบไม่ได้หนาอะไรมากมายครับแต่เป็นคนที่หาจังหวะการจบสกอร์ได้ดีแล้วก็เชื่อมเกมเชื่อมบอลกับเพื่อนได้เป็นอย่างดีเรียกได้ว่าเป็นของดีราคาถูกค่าฉีกสัญญาเพียงแค่35ล้านยูโรเท่านั้นเรียกว่านี่คือของดีมากๆครับแต่สุดท้ายก็ต้องมาดูนะว่าเชลซีจะจริงจังกับดีลนี้มากน้อยขนาดไหนแต่โรมาโน่ก็คอนเฟิร์มนะครับว่าดีลนี้เชลซีสนใจจริงๆคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่านี่คือของดีจริงๆสำหรับนิโคลัสแจ็คสันคนนี้ครับฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับผมส่วนผลงานครับในฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับก็ถือว่าก็พอใช้ได้นะแต่ว่าเล่นในลาลิก้าสเปนเนี่ยก็ลงไป8นัดทำไป1แอสซิสต์นะครับแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็เล่นเป็นทีมสำรองซะมากกว่าแล้วก็ลงในโกปาเดเรไป1นัดเล่นไป88นาทีแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลงานแต่อย่างใดนะครับผมส่วนเขาคนนี้ครับในฟุตบอลโลกเนี่ยได้เล่นไป1เกมครับในเกมที่แพ้ต่อฮอลแลนด์ไป 2-0 เล่นไป16นาทีแต่ว่าเกมหลังจากนั้นมาครับเจอกับกาตาร์เจอกับอังกฤษเจอกับเอกวาดอร์เนี่ยก็เป็นสำรองซะเป็นส่วนใหญ่เลยครับแล้วก็ไม่ลงเลยแม้แต่เกมเดียวแต่ถามว่า มีประสบการณ์ในฟุตบอลโลกแล้ว 16 นาที แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วเหมือนกันครับ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งดีลที่น่าสนใจครับ แต่ว่าในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไม่ได้ลงเลยแม้แต่เกมเกมเดียวนะครับผม แต่ก็ถือว่าเรียกว่ายังไงล่ะ ก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปได้กันทางด้านของนิโคลัสแจ็คสันถือว่าเป็นของดีราคาถูกที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะอาจจะแบบไม่ได้เปรี้ยงปร้างนะครับผมเหมือนกับพวกชื่อดังๆอย่างเช่นดูซานบาลาโฮวิชหรืออาจจะแบบไม่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนกับลาซุฮอยลุนอะไรพวกนี้ แต่ถือว่านี่เป็นดีลของดี ราคาดี และมี potential ที่ดี มีแววว่าจะเก่งนั่นเองครับ คิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้ ศูนย์หน้าที่ไปกับบอลได้ดี มีความคล่องมีความนิ่ง จบสกอร์ด้วยซ้ายขวา แล้วก็แข็งแกร่งถึกแบบนี้ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องของ r e s p e c t Official ด้วยกันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ